อ่าสวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆ <laughs> ทุกท่านที่สนใจหมวกไอ้โม่งผมนะครับ นี่ครับผมมนุษย์ป้านั่งเย็บอยู่นะครับผมได้หลายอันมีหลายสีนะครับผม ก็สองร้อยห้าสิบรวมส่ง นะครับ ก็การผึ้งได้นะครับผมการผึ้งกันมิ้มนะครับผึ้งโพงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูดูกันว่ามันกันได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะมิ้มผมตีดิบนะครับผมบางทีผมก็ เขาเรียกว่าห้าวเป้ง <laughs> ตีดิบนะครับก็มีน้องๆหลายคนเขาบอกว่าตีดิบๆแล้วมันไม่ต่อยว่านั้นว่างั้นนะครับดูมิ้มก่อนนะครับผม ต่อยนะครับผมน้องๆอย่าไปเล่นกับมันเชียว อะไรที่มันไม่ได้โดนควันเนี่ยถ้าไปตัดแบบใจเย็นๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มีโดนครับผม ยิ่งถ้าไม่มีหน้ากากอะไรอย่างเงี้ยในคลิปเนี้ยของผมนะครับ มันมีหน้ากากอยู่นะครับ มันก็เลยป้องกันได้ นอกจากมิ้มนะครับผมแล้วก็ยังมีผึ้งนะครับผึ้งหลวงนี่แหละ แล้วก็ผึ้งโพรง ผึ้งโพรงก็กันได้นะครับแต่ที่เหล็กในยาวที่สุดก็คือผึ้งหลวง เอาเป็นผึ้งหลวงดีกว่าเนาะเพราะผึ้งโพรงกับมิ้มเนี่ยมันกันยังไงมันก็กันได้นะครับ ผึ้งหลวงมันจะลุมต่อยนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปกันนะครับ แตกแล้วอ้วน มาเลยนะไต่ม่วง อือหือเต็มมือมางี้ลูกมางี้ ตอนนี้ก็อ่วมฮะ นี่ครับผึ้งหน้าฝนนะครับผมอย่าประมาทนะครับ ต้องรู้วิธีป้องกันนะครับผมถ้าไม่รู้วิธีป้องกันเนี่ยจบเลยนะฮะ
พอมันไม่ติดอะ
นี่หนูมานั่งงี้ ยังไงครบต้องจุดอย่างเดียวครับผมให้มันควันนะฮะแล้วเราก็นั่งอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ รอให้คนบนตีเสร็จนะฮะ ที่สำคัญเลยหนึ่งเลยขาดอย่าขาดควันนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอ้โม่งพานมันกันได้ปล่อยให้มันต่อยก็ไม่มีละ พอมันต่อยเยอะๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะจากจุดบนเนี่ยมันจะตามมาตามตัวนะครับตามคอนะฮะ แล้วผมเป็นคนอึดอัดผมจะไม่เอาผ้าเนี่ยมารัดตรงที่ว่าหรือว่าใส่ซิปมากมายนะครับ มันจะมุดตรงคอได้ตรงเนี้ยแต่ถ้าเรามีควันเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมุดเข้าไปนะครับถ้าถึงขนาดว่าต่อยมุดเนี่ยโอเคแสดงว่าโดนมากกว่าที่ในคลิปนี้นะครับ มาดูกันครับผม นะครับไอ้โม่งนะฮะน้องๆสนใจ <laughs> สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับลูกคอย สั่งได้นะตอนนี้มีอยู่นะครับผม มันกันได้นะฮะถึงจะไม่ไม่ มากถึงทั้งตัวนะครับแต่ก็กันช่วงสำคัญก็คือหัวหน้าตาของเรานะครับ เห็นเห็น นัวครับ เนี่ยฮะ ได้แค่ไอ้โม่งนะครับที่กันนะฮะ กางเกงเสื้อไม่ต้องพูดถึงครับผม โถยไม่พอครับ ขาวกลางต้น เดี๋ยวก่อน นัวนะครับ ได้ที่หน้ากากกันได้นะครับผม ข้างหลังผมผึ้งทั้งนั้นนะฮะต่อยครับผม การป้องกันผึ้งต่อยนะครับต้องจุดครบแล้วอยู่นั่งอย่างนี้นะฮะ เนี่ยครับผม อย่างนี้ยังยังต่อยนะฮะ แต่ก็ทุเลานะครับผมดีกว่าไม่มีควันนะครับ ไม่งั้นก็แย่นะครับผม เนี่ยฮะ ควันที่ช่วยช่วยเราได้เท่านั้นนะครับผมถ้า ไม่มีควันก็โดนนะครับ ไอโม่ผมกันได้ดีนะครับผมแต่ตอนนี้เต็มมือแล้วครับ โอเคครับ เต็มเลยนะฮะ น้องอยู่ข้างบนนู่นครับผม เนี่ยครับข้างล่าง คนอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ อย่าไปทิ้งคนบนนะครับผมถ้ายังไงเนี่ย ถ้าคบเขาหล่นเราก็ต้องผูกเชือกแล้วก็สาวให้เขายังยังไวที่สุด นี่คือผึ้งลุม ผึ้งลุมสกรรมนะครับ มันต่อยโหดขนาดนี้จริงๆนะครับ นั่งให้ต่ำไว้ไม่จำเป็นอย่าเดินไปไหนมากถ้าโดนเยอะๆก็ควันนะครับ คือเอามาช่วยเรานะฮะ ตอนนี้ต่อยเต็มมือเลยนะเต็มกล้องต้องใส่ถุงมือแล้วนะครับผมเพราะว่าถือกล้องแล้วมันต่อยโดนไปเจ็ดแปด เจ็ดแปดตัวแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าน้องๆสนใจก็ ทักไปที่ inbox เลยนะครับผมสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะไอโมงนะครับลูกทอยก็ยังมีนะครับผมทอยตอกต้นไม้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยอุดหนุนเรื่องไอโม่งกับทอยของผมนะครับ ทอยก็ชุดนึง ตั้งแต่สิบลูกขึ้นไปนะครับผมสิบลูกห้าร้อยรวมส่งนะครับแล้วก็ไอโม่งเนี่ย สองร้อยห้าสิบรวมส่งต่อใบนะครับผม ทอยยี่สิบลูกชุดใหญ่นะครับ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับผมซื้อไปครั้งนึงใช้ได้นานนะครับผมไม่ต้องกลัวถ้าเราไม่ทำหล่นหายนะครับของผมเนี่ยส่วนมากจะหล่น หายแล้วก็หาไม่เจอนะครับพอมันกระเด้งออกมาแล้วมันหาไม่เจอนะครับ อันนี้ก็เอาคลิปเก่ารวมนะครับโหดๆเลยอ่ะนะครับที่ว่ามันต่อยนะครับผม ลุมทึงนะครับเนี่ยนะครับผึ้งผึ้งต่อยผมเวลาผมไปตีคนเดียวอยู่ในกล้องเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ถ้ามีกล้องข้างล่างมีคนถ่ายให้อยู่ไกลๆเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าผึ้ง ลุมต่อยขนาดไหนนะครับผม ซึ่งไอ้โม่งเนี่ยมันช่วยผมได้กับหน้ากากนะครับถ้าผมไม่มีไอ้โม่งกับหน้ากากเนี่ยบานครับผม ยังไงก็มาเป็นหน้าเป็นกะโหลกขับบ้าน มนุษย์ป้าจำหน้าไม่ได้แน่นอน <laughs> โอเคครับผมถ้าท่านได้สนใจน้องๆสนใจก็ inbox เข้ามานะครับผมสวัสดีครับ